หัวใจกอดกอดพี่นาโก้สวัสดีคุณเทวีจ้าน้องเชียดนะจันสวัสดีครับ เจ๊พรเขาเปิด4 โมงทุกวันเปิด4 โมงยันเที่ยงเที่ยงกว่าหรือเปล่า สาวคุณหัวใจกอดกอดขอบคุณนะคะ สาวยิ้ม พี่ยิ้มเนาะ น้องลานาก็สวัสดีเช้าชัยภูมิ น้องเชษก็หมูย่างสวัสดี <laughs> ครับ พี่ยิ้มก็สวัสดีค่ะนาโค หมูย่างเลยเหรอ หมูปิ้งไม่พอย่างด้วย ไอ้ภูมิก็สาวลานาสวัสดีค่ะฝากน้องลานาด้วยนะ น้องลานาด้วยนะคะดวงตาเยอะนะวันเนี้ย ดวงตาเยอะมาก19เลยหมูปิ้งก็ อะไร สร้างวาซะวาแท้ว่าซั่น น้องหมูปิ้งว่าสร้างวาแท้ทั้งปิ้งทั้งย่างว่าซั่น นะพี่นาโก้ก็สวัสดีคุณยิ้มหมูปิ้งก็หมูส้มตำ อะไรเนาะ หมูตำ หมูต้มสาว่าซั่น ทั้งปิ้งทั้งต้ม สาวชัยภูมิสวัสดีครับน้องเชษ แม่คำก็สวัสดี ลานา คุณยิ้มสวัสดีครับคุณกินง่ายง่าย ทั้งต้มทั้งย่างทั้งปิ้ง ทั้งตุ๋นเนาะหมูตุ๋น <laughs> ทั้งตุ๋นทั้งย่างทั้งปิ้ง สาวชัยภูมิก็เลิฟ20ขอบคุณค่ะสาวพี่ยิ้มเนาะเป็นพี่หรือเปล่า อ๋อยังไม่ได้บวกให้ตัวนี้ สวยอยู่นะ บ้านได้400เองเอาเพิ่มให้อีกหนึ่งเด้อ สวัสดี ครับพี่ยิ้มเนาะ พี่ยิ้ม น้องเชษก็วัน หลังจะเรียกหมูแดงครับ <laughs> พี่กมลรัตน์หัวใจบอกพี่กมลรัตน์ ตาโตมา สาพี่ยิ้มก็หัวใจกอดๆเนาะ สวัสดีครับพี่ยิ้มบวกหนึ่งให้หนึ่งแล้วเด้อบวกหนึ่ง บวกขนม ใครบ๊ายบายอ่ะ พี่กมลรัตน์บ๊ายบายขอบคุณค่ะหมูปิ้งหัวเราะ ขอบคุณนะคะพี่กมลรัตน์ พี่กมลรัตน์ขอตัวก่อนนะคะเจ๊ขอตัวบ๊ายบายค่ะพี่กมลรัตน์ขอบคุณนะคะ พี่ยิ้มก็สวัสดีคุณกมลรัตน์ สวัสดีพี่กมลรัตน์ บวกขนมให้แล้วเด้ออ้าวบวกให้แล้วเด้อ บวกให้แล้วเด้อพี่ยิ้ม เป็นพี่หรือเปล่า ไม่เห็น แต่มีนี่แล้วนะทำไมมีโทรเข้า คลิปยาวบอกมีโทรเข้า เขาไม่ได้ไลฟ์สดใช่ไหมมันก็เลยเข้า พี่แม่คำก็หัวใจกดก่อนนะจันบวกขนมให้พี่ยิ้มนะคะ ขอบคุณค่ะเจ้อุลัย น้องลานาหัวใจบวกบวก น้องลานาอย่าลืมไปฝากไว้ใต้คลิปจอดเด้อ ฝากไว้เลย เดี๋ยวพี่เขาตามมาทีหลังเนาะ พี่ น้องเชษก็คุณกมลรัตน์สวัสดีครับ พี่บุญนำก็สาวชัยภูมิสวัสดี สาวชัยภูมิก็น้าจันสวัสดีค่ะ พี่บุญนำก็นาโคก น้องเกกสวัสดี หัวใจ love love หัวใจเด็กสีแดงเนาะ11ดวงตา20 love ไม่ได้กดตั้งแต่แรกๆกดไฮไลท์ เดี๋ยวตอนลงค่อยกด พี่บุญนำเดี๋ยวกดก่อนก็ได้น้องยิ้ม41ค่ะเอาน้องยิ้มอ๋อเรียกน้อง <laughs> เรียกน้อง <laughs> ถ้า41เรียกน้อง เกิดตัวเป็น10 ปี เป็นน้องเป็น10แม่นะแม่คำก็สวัสดีค่ะ พี่บุญนำ น้องยิ้มเนาะน้องยิ้ม อันไหนน้องไฮไลท์อ่ะไม่รู้สาวเยภูมิหัวใจกอดกอดขอบคุณ